สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Bingo Garden and Food นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นกล้าผักสลัดอายุโดยประมาณ สี่ วันนะคะ ซึ่งกรรมวิธีในการเพาะของบิงโกจะใช้กรรมวิธีเพาะในกระดาษเช็ดชู่ใส่กล่องปิดฝานะคะ แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนและวางที่อุณหภูมิห้องปกติอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงรองอกนะคะ เมื่อเมล็ดงอกแล้วเราจะนำเมล็ดที่งอกแล้วลงใส่ฟองน้ำนะคะ ช่องละหนึ่งต้นนะคะ เสร็จแล้วพาต้นกล้าผักสลัดอายุช่วง หนึ่งถึงห้า วันรับแสงเช้านะคะ อย่างน้อยนะคะ วันละ สามถึงห้า ชั่วโมง ค่อยๆเพิ่มสเต็ปไปค่ะ วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันแรกนะคะ สาม ชั่วโมง วันที่สอง สี่ ชั่วโมง และ สามถึงห้า ให้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวันค่ะ หลังจากนั้นโดยประมาณ ห้าถึงหก วันจะเริ่มมีใบแท้ตรงกลางนะคะ เราก็จะทำการเติมปุ๋ยอยู่ที่ สอง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรลงไปทดแทนน้ำเปล่านะคะ โดยการเทน้ำเปล่าออกนะคะนะคะ นี่ก็คือต้นกล้าอายุประมาณ สี่ วันนะคะ เป็นผักสลัดนะคะ รากก็จะเริ่มนะคะ มีด้านล่างลงมาแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ นี่ช่วงนี้ก็คือฤดูกาล ฤดูฝนนะคะ ก็จะประสบปัญหากับแดดน้อยนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่า เราสามารถถ้ามีเวลาก็สามารถยกเขาออกมารับแสงช่วงเช้าๆได้ ซึ่งถ้าใครไปทำงานหรือว่า เอ่อมีธุรกิจอะไรทำส่วนตัวนะคะ ก็ใช้ทำโรงเรือนมีหลังคาพลาสติกครอบไว้นะคะ อย่างน้อยๆจะได้มีแสงนะคะ จะได้ช่วยไม่ทำให้ต้นยืดมากนะคะ อันนี้ก็จะประสบปัญหายืดนิดหน่อยนะคะ นะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็เริ่มจะ ดูทรงเริ่มจะมาดีนะคะ เริ่มจะมีใบที่สามขึ้นมานิดๆแล้วนะคะ สี่วันนะคะ นี่ก็คือผักสลัดอายุสี่วันนะคะ ที่สวนบิงโกนะคะ